ก่อนชมคลิปอย่าลืม กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจดีๆในการผลิตคลิปดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับผม ครับสวัสดี พี่น้องชาวตามภาษา Channel ทุกคนครับผม เช้านี้ผมอยู่ที่ โรงละครดีลักซ์นะครับอยู่ที่พัทยา ตอนนี้ก็ยังปิดทำการอยู่นะครับยังไม่ได้เปิดทำการแสดงใดๆทั้งสิ้น แต่ว่า บรรยากาศ ก็ยังคงเงียบเหงานะพอเวลาผมมามองเรามาเจอเรามาเห็นอย่างเงี้ย มันดูมันดูเงียบเหงามันดูไม่มีคนนะครับไม่มีคนก็เลยดูเงียบเหงาแล้วก็ดู ดูรกร้างรกร้างในที่นี้หมายถึงต้น ต้นไม้ยาวไม่มีคนตัดแต่งนะครับแต่เขามีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูแลอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยมาชมนะครับที่โรงละคร ดีลักซ์ที่นี่นะครับผมอยู่พัทยาเนาะผมก็เคยมาดูหลายหลายครั้งละเคยพาเพื่อนๆมาดูหลายคนเคยพาแม่มาชมนะครับ ยังคิดถึงบรรยากาศตรงนั้นอยู่พอเรามาเห็นวันนี้รู้สึกแบบ ใจหายนิดหน่อย อยากให้กลับมาทำการแสดงเร็วๆอยากให้ โรคโควิด สิบเก้า ตรงนี้มัน มันซาลงมันห่างหายไปนะครับ อยากให้มันหายไปเลยหายไปจากโลกนี้เลยก็ดีเนาะ นึกถึงตอนมาดูแสดงโชว์เนาะ เรารอให้คุณฟื้นคืนชีพอยู่นะครับดีละ อย่าลืมนะครับสำหรับคนที่ชอบคลิปแนวนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องตามภาษา Channel ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มีข้อแนะนำดีๆ หรือว่าติชมเม้นลงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ